สวัสดีครับ สวัสดีพี่แววนะพี่เนาะพี่แววที่จังหวัดอุดรธานีนะพี่ ก็ ของพี่เสร็จแล้วนะครับ เป็นขนาด200 ลิตรนะพี่เนาะ200 ลิตรตะแกรงสแตนเลส2ชั้นนะครับ พี่แววเป็นลูกค้าเก่านะพี่เป็นลูกค้าเก่าที่อันนี้เป็นน่าจะเป็นถังที่2เลยไหมที่พี่สั่งเนาะนะครับ ขอบคุณมากๆนะพี่ที่ ยัง ไว้ใจกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดให้ฟังนิดนึงนะพี่เนาะนะครับพี่แวว แต่ตัวนี้เป็น ตะแกรงสแตนเลส2อันนี้นะครับก็คือพี่อาจจะเข้าใจแล้วเนาะเพราะว่าเคยสั่งไปทางครั้งนึงแล้วเนาะนะครับ อันนี้เป็นรางน้ำมันนะพี่เอาใส่ด้านล่างนะพี่มันจะมีน็อตยาวนะครับกับน็อตสั้นนะครับอันนี้คือใส่รางน้ำมันข้างหนึ่ง จะสูงข้างหนึ่งจะต่ำนะพี่เนาะแล้วก็จะมี ที่แขวนนะครับที่แขวนถังนะพี่เนาะ กันน้ำมันเลอะพื้นนะครับด้านล่างนะพี่ล่างนู้นนะครับ ขาพี่ก็โอเคนะพี่ไม่ต้องอธิบายมากนะมั้งเพราะว่า พี่เข้าใจแล้วเนาะเพราะว่าก็สั่งไปถังนึงแล้วเนาะพี่เนาะนะครับ เรียบร้อยนะพี่ วันนี้ค่ำแล้วนะพี่ส่งไม่ทันนะครับ ก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับพี่พรุ่งนี้ผมจะ แจ้งขนส่งเข้ามารับนะครับไม่มั่นใจว่าจะเข้าช่วงเช้าหรือบ่ายเนาะพี่เนาะ ก็ยังไงก็ต้องเป็นพรุ่งนี้พี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ น่าจะ ไม่ทันแน่ๆนะครับ เพราะว่านี่ก็น่าจะ บ่าย 2 บ่าย 3เลยพี่สีมันจะแห้งนะพี่เนาะนะครับ เดี๋ยวปิดตรงนี้ให้ดูนะพี่เนาะ เรียบร้อยนะพี่อย่างนี้นะครับมีตัวเร่งไฟนะพี่เร่งไฟข้างๆนะครับดึงขึ้นมานะครับเป็นตัวเร่งไฟเนาะ นะครับสองข้างนะพี่เนาะ สองข้างนะครับเนี่ยนะครับ ปิดขึ้นปิดลงนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับพี่ที่ ยังนะครับ ให้การอุปการะคุณกันอยู่นะพี่เนาะ นะครับ สวัสดีครับ